ไข้นะมีอาการปวดเข่าเรื้อรัง ตอนนั้นน่ะอายุ 60 แล้วก็ไปมีอาการหมอนรองกระดูกฉีกก็ตอนนั้นเขาไปส่องกล้องทำตัดremove ไปตัดหมอนรองกระดูกออกนะแล้วตอนนี้ก็มีอาการปวดหลังจากผ่าตัดเนี่ยก็มีอาการปวดบวมเนี่ยไม่หายนะฮะนะเนี่ยบวมอยู่เนี่ยมาดูเอ็กซเรย์เข่าเสื่อมเนี่ยคือกระดูกอ่อนเนี่ยมันจะสึกไปฮะพอกระดูกสึกไปปุ๊บเนี่ยกระดูกเลยมาชนกันตรงนี้ไง เนี่ยอันนี้ถ้าเกิดดีอยู่ แล้วพอมันสึกมันกระดูกมาชนกันพอชนกันเสร็จปุ๊บร่างกายชดเชยเนี่ยมีกระดูกงอกตรงนี้เห็นไหม เนี่ยกระดูกงอกเนี่ยขึ้นมามันเลยแทงผิวหนังตรงนี้ให้เจ็บนะ เดี๋ยวไออัลตราซาวน์นะที่ในข้อเนี่ยดำๆเนี่ยเป็นน้ำนะฮะนะที่เกิดการอักเสบนะ แล้วก็ไอ้ที่ว่าตรงนี้ที่ว่ามีกระดูกงอกเนี่ยคือตรงนี้เนี่ยกระดูกงอกขึ้นมาแล้วก็มันเป็นเลยเป็นเวลาเจ็บจะเจ็บตรงนี้เยอะเพราะว่าคนไข้เดินเนี่ยมันกระแทกกระแทกเสร็จปุ๊บเนี่ยกระดูกตรงนี้จะทิ่มเส้นเอ็นตรงนี้ไง จะทำให้เจ็บเนาะเดี๋ยวเราจะดูดน้ำแล้วฉีดยาให้คนไข้ก่อนนะครับ นะเข็มมาจากซ้ายมือนะจ๊ะ นี่เห็นไหม เข็มเข้ามานะ